บ้านสวนหมูกี้สวัสดีค่ะ
Okay.
โอเค เรากำลังจะมาแชร์วิธีการเลี้ยงไส้เดือน เพื่อที่จะผลิตมูลไส้เดือนไว้ใช้เองในครัวเรือนนะคะ
Wow.
เป็นวิธีง่ายๆแบบบ้านๆ ซึ่งปุ๋ยมูลไส้เดือนนี่ก็ถือว่าเป็น ปุ๋ยเกรดพรีเมียมนะค่อนข้างจะมีราคาสูงนะคะโอเค อุปกรณ์ในการเลี้ยง ไส้เดือนนะคะ ก็จะมี กระมัง หรือว่าเป็นวัสดุเหลือใช้อะไรก็ได้ เป็นกล่องโฟมก็ได้ แต่ต้องเจาะรูนะคะนี่เราก็ใช้หัวแรงไฟฟ้าเจาะรูเพื่อให้มีการระบายน้ำที่ดีนะ ถ้าน้ำขังเนี่ยน้องเดือนเขาก็อยู่ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นแผ่นพลาสติก ที่เราดัดแปลงนะ ตัดเข้าเส้นผ่าศูนย์กลางของก้นกระมังแล้วก็มารองไว้เพื่อกันไส้เดือนนี้หลุดลอด หนีไปตามรูนะคะ เพราะว่ารูนี้ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน อ่ะใส่รองไว้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะเอาเศษหญ้านะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นที่อยู่อาศัยของเขา ซึ่งเราไปเก็บมานะคะ เศษหญ้าที่กองกองหมักหมมไว้เนี่ยเขาก็จะมาอยู่ของเขาเองนะคะนี่ นี่เป็นไส้เดือนที่เกิดขึ้นเองนะคะ ที่สวนหลังบ้านนะ ซึ่งหน้าฝนเนี่ย เมื่อได้น้ำฝนได้ความชื้นเขาก็จะเริ่มมานะ ผสมพันธุ์นะ ขยาย เนี่ยออกลูกออกหลานมาในเต็มเลยนะ อันนี้ก็คือ ไม่ใช่ไส้เดือนจากบ้าน เอ เอฟ นะคะ <laughs> หรือไส้เดือนนำเข้าพันธุ์ เอ เอฟ นะ อันนี้เป็นไส้เดือนจากบ้านสวนมูกี้ของเราเองนะคะ ตัวเบอร์เบร่าแล้วก็ค่อนข้างจะ active แข็งแรง เป็นไส้เดือนขี้ตะแร่ หรือไส้เดือนพื้นบ้านนั่นเอง ก็คือเราก็ไม่ต้องไปซื้อไปหานะคะ ไส้เดือนเนี่ยก็ไม่ใช่ถูกๆนะคะ กิโลหนึ่งนี่ก็หลายร้อยบาทนะ ที่เขาโฆษณาว่าเป็นสายพันธุ์นำเข้า กินจุกินเยอะขยายพันธุ์ได้เร็วนะ โตเร็วแข็งแรง ก็จะกิโลละหลายพันนะคะ พัน up สองพันสามพันก็มีนะแล้วแต่นะ แต่อันนี้เราใช้ไส้เดือนพื้นบ้านเราเนี่ยค่ะก็เขาจะทนต่อสภาพแวดล้อมนะ เขาไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมาย ก็ยัง active ดีอยู่นะคะ โอเค มรสุมเข้านะสองสามวันก่อนเนี่ยนะโดนฝนสาดนะคะ เราก็ต้องย้ายเขานะ จากดินที่แฉะน้ำขังเนี่ยอยู่ที่ใหม่นะคะ เพราะว่าถ้าแฉะน้ำขังมากเนี่ยเขาก็ไม่ไหวนะเขาจะตายนะคะไส้เดือนเนี่ยเขา
หนูดีหนูดีเธอกินไม่ได้เธอกินไม่ได้นั่นขี้วัวนั่นลูก หนูดี no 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 you cannot eat get away
ก็คือเลือกหยิบเฉพาะตัวไส้เดือนนะมาใส่ในนี้นะคะ
ที่เราไปหามาเพิ่มเนาะโอ้โห
โอเค
ผู้ชม
ถ้าใครเห็นแล้วขนลุกก็ขออภัยนะคะ เนี่ยคือไปนั่งแป๊บๆเนี่ยยี่สิบนาทีเนี่ย เก็บเอาเก็บเอา อันนี้คือจากกองหญ้านี่แหละนะกองหญ้าเดียวกันเนี่ยอยู่หลังบ้านนะ ดูสิออกลูกออกหลานมาเต็มเลย เราก็มาเลี้ยงดูปูเสือเขาดีๆ แล้วก็ให้เขาผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนสำหรับสายเกษตรสีเขียวเกษตรอินทรีย์นะคะ พวกปุ๋ยพวกดินพวกอินทรีย์วัตถุนี้ก็ค่อนข้างจำเป็นนะเพราะเราไม่ได้ใช้เคมีเนาะ
Okay.
ถ้าเขาเลี้ยงกันเพื่อการค้าเนี่ยเขาก็จะทำ bedding bedding ก็คือที่อยู่ที่กินแล้วก็เป็นอาหารของเขาเป็นในตัวนะเขาจะใช้ขี้วัวนะคะ ซึ่งขี้วัวนี่ต้องไปแช่น้ำก่อนเพื่อที่จะ เจือจาง ปริมาณแอมโมเนียที่อาจจะติดมานะตามโคนมที่เขาใช้โซดาไฟใช้อะไรล้างทำความสะอาดคอกเนี่ยอาจจะมีแอมโมเนียมีสารตกค้างติดมาแล้วก็เพื่อลดความเค็มนะคะแล้วก็จะไปเอาใส่กระสอบแล้วก็แช่น้ำหนึ่งถึงสองคืนก่อนแล้วก็มาผึ่งให้หมาดๆนะ แต่อันนี้ของเราเนี่ยมันเป็นขี้วัวเก่าขี้วัวที่ไม่มีความร้อนแล้วนะแต่ว่า เขาอะโดนฝนนะคะขี้วัวถ้าไม่เก็บดีๆหน้าฝนจะมีปัญหาชื้นแฉะอย่างเงี้ยเราก็เลยจะเอามาผสมกับแกลบหมักซึ่งเป็นแกลบเก่านะที่หมักแล้วน่ะ เอาผสมไปครึ่งๆนะคะ ก็คือลดความชื้นของขี้วัวนี่ลงนะไม่ให้เขาจับตัวเป็นก้อนเดี๋ยวไส้เดือนก็จะอยู่ยากนะ เนี่ยอันนี้คือ bedding ที่อยู่ที่กินแล้วก็อาหารของเขานะคะ เนี่ยเราก็จะใส่ลงไปท็อปปิ้งไปข้างหน้าอย่างเงี้ย อ่า เขาก็มุดลงไปข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะทีนี้อาหารเสริมของเขาก็ถ้าคุณมีเศษผักก็สามารถจะเอามาใส่ได้นะพอมาดูให้มันหมดแล้วค่อยเอามาใส่ใหม่นะคะ สามสี่ วันก็เอาอาหารเสริมให้ทีนึงก็ได้นะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรแค่
แต่ว่าอาหารเสริมนี่จะต้อง ไม่ใช่อ่าผักหรือผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวหรือเป็นกรดนะอย่างเช่นเปลือกมะนาวเปลือกมะกรูดหรือว่าสับปะรดพวกนี้นะคะมันจะย่อยลำไส้เขานะไส้เดือนเขาจะตายนะคะ
ก็เอามาให้เขาได้นะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรแค่นี้ก็คือเศษขั้นตอนนะคะใช้สแลนมาคลุมพรางแสงว่าสังเกตว่าไส้เดือนจะชอบอยู่ที่มืดๆชื้นๆใช่ไหมเราก็ทำเลียนแบบธรรมชาติไอ้นี่นะคะ
Okay.
ฝาพลาสติกที่เราซื้อมาถังใหญ่ที่ไม่ใช้เนี่ยเราก็มาเจาะให้มีแสงลอดผ่านได้สักหน่อย ปิดไว้อย่างนี้นะคะมีอากาศถ่ายเทได้มีแสงลอดผ่านเนี่ยแค่นี้โอเคแล้วนะคะ โอเค เราจะให้เขาอยู่ ตรงนี้นะคะก็คือเอาอิฐบล็อกนี่ก่อขึ้นมาให้สูงจากพื้นดินซะหน่อยกันมดกันกันแมลงศัตรูที่สำคัญของ ไส้เดือนเนี่ยก็คือมดคางคกอะไรเงี้ยนะคะให้สูงอย่างเงี้ยแล้วก็จะเอาปูนขาวโรยรอบๆเนี่ยไม่ให้มดขึ้นเนาะ อยู่ใต้ชั้นวางต้นไม้อีกทีหนึ่งก็จะกันฝนสาดได้นะคะแล้วก็คอยมาเปิดดูเขาว่าเขายังอยู่ดีไหมนะอันนี้เขาใส่ลงไปใหม่แต่เขาจะมุดลงล่างนะคะถ้าจะให้อาหารเสริมก็อ่าค่อยๆให้นะเอามาให้พอเขากินหมดแล้วค่อยมาให้ใหม่นะเดือน
Okay.
โอเคนี่ก็เป็นวิธีการเลี้ยงไส้เดือน เพื่อผลิตมูลไส้เดือนใช้เองในครัวเรือนแบบง่ายๆบ้านๆนะอีกสัก สามถึงสี่ สัปดาห์นะคะเขาก็จะเริ่มถ่ายมูลไส้เดือนออกมาซึ่งปริมาณเนี่ยก็แล้วแต่จำนวนไส้เดือนของเรานะคะถ้ามีเยอะนะคะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์เขาก็จะถ่ายออกมาเยอะนะแล้วก็ย้ายเผ่าพันธุ์อะไรนี้นี่แหละนะคะถ้ามันประชากรไส้เดือนในนี้เริ่มแออัดเราก็จะแบ่งภาชนะ อื่นๆถัดไปนะคะเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆนะคะก็เราก็ไม่ต้องซื้อไส้เดือนนะคะเราก็หาเอานี่แหละหน้าฝนที่บ้านเรานี่แหละไส้เดือนขี้ตะแร่ไส้เดือนพื้นบ้านนี่แหละนะคะ อึดถึกและทนแล้วก็ปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมได้ดี
Okay.